มึงตอนรถกูมามึงฉี่ใส่
ไม่ใช่ค่ะหนูไม่
กูถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวกูแจ้งความแน่
โอเค
ตังมาค่ารถอะ แล้วเช็ดเบาะด้วยไปไปไปเลยไปเลย ตังตังมาค่ารถอะ
ไม่ได้เรื่องตำรวจ
ไปโทรแจ้งตำรวจเลย โอ้อะไรแล้วนี่เกินไปวะวะ
โอ้พ่อ เรียกร้องเรียกร้องให้หน่อยดิ
โอ้
ร้อง
ค่ารถก็ไม่จ่ายอะไรวะ
แก๊ป โค้ดสี่
ฉี่ใส่รถอะ
โอ้
เกินไปแล้วเกินไปแล้วลูกค้าอย่างเงี้ย ตูดกูเปียกหมดเลยเนี่ยกูว่าแล้วอะ
เออ หนูฟังอยู่แน่ไม่หนูเข้าไม่
แล้วค่ารถอะค่ารถอะแปดสิบห้าบาทครับ
ค่ะ
แล้วดูขี้มูกขี้เมือกเต็มเสื้อกูโอ้ย
ไอ้คิ้วอะไรพี่ตลกตลก
เดี๋ยวกูแจ้งความจบ
เออไปแจ้งความสิ
เดี๋ยวมึงชื่ออะไรกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เที่ยวใส่รถกูแล้วมาโคตรไก่ ค่ารถแล้ว
ไม่ให้ค่ะ
เออ
สิ
เออมึงเดินไปอย่างนั้นน่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ